สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะคะ ป้าแตนเข้ามาเอาอะไร เด็กหญิงแตนไปกี่โมงคะ
เพราะว่าขยับออกไปก็
เนี่ยครูกี่องค์อ่ะ
ใส่ก็มีเกลือใส่ที่ใส่บาตร
อยากใส่อยู่แต่ว่าช่างเถอะ คุณยายเดี๋ยวให้ยายเดี๋ยวให้ยายจำลองจับใส่ได้ไหม
จับแบบไหน
จับใส่บาตรอ่ะ
อ้าว ค่อยจะใส่ของค่อย
ใช่แล้วแล้ว
รู้แล้วเจ้าก็ใส่ไปเขาก็ใส่
<laughs> จ้า ทำไมไม่เอามาม่านะ
มาม่า
เออ มาต่อย
ค่อยพยัก ค่อยพยักทำคลิปด้วยนี่เผื่อจับไม่ได้
จับได้เนี่ยเอามาวางไว้ตรงนี้ มาต่อยมาต่อย
เขาจะมาทางนี้เหรอ
พระมีกี่องค์
มาม่า ผ้ามีกี่องค์
เดี๋ยว
ได้ก็มาโลด
นับดิ
พระ
หาหารูปหารูป
ห้า ห้าลูกเอามาม่ามาห้าอัน
ขอมาม่าห้าห่อ มาม่าห้าห่อ เดี๋ยวยายจะใส่ ห้าห่อมา
ขอบคุณค่ะ
ยายจะใส่บาตรเนาะ
โอ้ยฉันมองไม่มาละตกใจโลกยูทูบเบอร์นะ
พี่ เอ่อหลวงพ่อจะไหวมาทางนี้ไหม
มา
มานี่พี่พี่พี่ติ๋วมาจับให้ยายหน่อย
ไหวมา
พี่ติ๋วไม่ต้องไปนู่นหรอกเพราะว่าพระจะมา
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
พระจะมาอยู่ตรงนี้ค่ะ
เออ จับแบบยายนะ จับแบบยายนี่
เราก็จะมา ใส่บาตรพระพุทธเจ้า
จับแบบยายนี่มันจะได้สบายนี่พี่เอา โอ้ นี่ มันจะมาถือกล้องตรงนี้นะ
พระโอโจสมบัติ
โอ้ยไม่ทันแล้วเอา อย่าให้ถูกกล้องเด้อ
ใช่ค่ะ
นั่งย่อๆลง
นี่คือให้ก่อน
อายัญจะโกทักขินาทินาสังคัมหิสุปฏิทิตาทิคารตังหิตายาสาธานาโสอุปกาปติโสยติธัมโมจะอายังนิทัสสิโต เปตานะปูชาจักตาอุลาลาภาลัญจะภิกขุนามานุปทินัง สุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติ สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต
ว่า เดียวไม่เคยให้เลยวะ
ไม่ทันเลยครับ
วันนี้คือให้วะ
หึ
วันนี้คือให้พรงง
ให้พรหลายวันแหละให้พรทุกวัน
ให้พรทุกวันเลยเดี๋ยวนี้
ถ้าอยู่โซนนี้นะ
ฮะ
ถ้าอยู่ทางนี้ให้พรทุกวัน
ให้ให้ให้พรทุกวันเหรอ
บอก ยายก็ไม่เคยได้ยินนะ
อืมถ้าอยากได้ อันนี้ให้พรก็
เรื่องจริง
วันที่ห้า
มาทางนี้ เพราะว่า
เอา
ท่านให้พรทุกวัน
พอยี่ห้า
บอก
ให้ทุกวันเดี๋ยวนี้น่ะ
วันสองพอพอยี่สิบ
เพราะว่านี่
ยายไปไหม
สี่ ไม่เกิน
ศาลผู้
ฮะ
ยี่สิบนาที
ไม่ไปศาลจักเถื่อค่ะวะเจ้า
ไม่ไปจักเทื่อแล้วค่อยมันค่อย
<laughs>
ไม่อยากพูดเพราะว่าค่อย
โอ้ยคืองามแท้
เวลา เวลาจะเข้าห้องน้ำแล้วค่อยอดบ่ได้
คืองามแท้
งามคู่มือ
มีห้องน้ำก็มีอยู่ศาลน่ะ
เอา
มีแต่มันกั้นไม่ได้มันราดเลย
โอ้โห
เว้าเรื่องงามคือว่าไปห้องน้ำแล้ว
ว่าว่า โทษทีค่ะ โอ้กลับยัง
ยังไม่ได้ไปไหน
อ๋ออันเอฟ
ไม่ได้ไปด้วย
ซี บอกว่าส่งเสื้อผ้ามากับโอโอเอาไปให้ยังวะ
โอ้เสื้อผ้าให้ยายเหรอ
ให้ให้บุญรอดน่ะ
โอ้เขาจะเซอร์ไพรส์นะยายเห็นอยู่ เห็นก็เก็บไว้อยู่
อือหือไปสะพายวันนั้นเหรอ โอ้โหโอ้โหคุณยาย สะพายจังเลยดอกดอก
เออ
สะพายดอกดอกเลยเขาจะไปกี่โมงวะคะป้าแตนนะแปดโมงบ่
เอ่อจักหน่อยละแม่จักหน่อย
บอกพี่
จักหน่อยไป
สักหน่อยบ่
จักหน่อยจักหน่อย
สักหน่อยโอเค
จักหน่อยก็คือจักหน่อย
สักหน่อย สักหน่อยเพื่อนก็จะไปค่ะ เออ <laughs> ปู่ปฏิจิตค่ะตอนเช้าเหมือนฝนจะตกนะคะพี่น้อง มืดอึมครึมอยู่ค่ะ ฝนมืดอึมครึมแต่คนบ่มืดเด้อ เขาบอกเขาบอก นะคะปู่ปฏิจิตค่ะ ปู่ปฏิจิตของเราให้ประทานพรให้ความโชคลาภมั่งมีสีสุขนะคะ ถ้าใครอยากได้โชคลาภก็ขอมาขอ คุณปู่ปริจิตนะคะพี่น้อง คนไทยทั่วโลกเพราะว่าปู่เพิ่นมาทางสายทานค่ะ สายให้คนอ่ามั่งมีสีสุขอืมประทานพรให้ เอฟ ซี หรือ ยูทูบเบอร์อยู่หน้าบ้านลุงพล ให้มั่งให้มีสีสุขโอ้โหเพื่อนน่ะเป็นคน เอ่ ประทานพรให้คนบ้านกกอกอยู่เย็นเป็นสุขเนาะให้รักสามัคคีกันนะคะ คุณปู่ของเรา ประทานพรให้คุณยายนี่แหละมีสุขภาพแข็งแรงอนามัยสมบูรณ์ไม่เคยเจ็บไม่เคยไข้นอกจากว่ามึน มึนหัวค่ะ โอ้ยข้าวนี่เขาเกี่ยวแล้วเนาะ โอ้เดี๋ยวไปเอาข้าวกันแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะไปเอาข้าวเขาเกี่ยวข้าวแล้ว อืม ว่ายังวะช่องสาม ช่องสามหรือช่องสี่ช่องห้าช่องหก หาเรื่องหาเรื่อง ข้าวเนี่ยเขาเกี่ยวแล้วนะคะ เรื่องอาราม ตามช่องเรื่องค่ะ เอฟ ซี ผู้น่ารักค่ะ นี่ก็ลำลำห้วยหลังบ้านลุงนะ น้ำก็เยอะปลาก็เยอะค่ะ นี่ ปลาก็เยอะน้ำก็เยอะบรรยากาศก็อึมครึมอยู่ค่ะเขาเกี่ยวข้าวแล้วค่ะหลังบ้านลุงพลเกี่ยวข้าวแน่เนาะ เลยเถียงนาน้อยสมัยนั้นน่ะ นะนี่เกี่ยวแล้วค่ะ ขอขอบคุณนะคะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยายอ่ายายก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะบรรยากาศโอเคเลยมะ นี่ โอเคนะคะนะคะโอเคนะคะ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  นี่ น้ำพายเรือเจ้วเจ้วมาค่ะ ขอขอบคุณและขอบใจ ทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาให้กำลังใจคุณยายเนาะคุณยายก็ไม่ลืมบุญคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ยายก็มีกำลังใจพ่ออยู่กับ เอฟ ซี นี่แหละค่ะคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติงตังให้ยายเจ้าค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทั่วโลกทั่วประเทศไทยเจ้าค่ะบ๊ายบาย thank you มาดิกูตูดกระดิ่งนะเจ้าค่ะ